ครับผม สวัสดีครับ ครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องช้างแห่งาน ทีมงานหนุ่มเสกครับผม ตูลูเบนนะ เบน มวย มวย กินน้ำลูก กินน้ำ เอาละ เดี๋ยว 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 อ้าปาก อ้าปาก เอ๊ะ ไม่โง่แต่ไม่รู้จักกินน้ำ อ้าปากเลย อ้าปาก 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 อ้าปากเลย อ้าปาก ไม่โง่ เอามาใส่ชุอย่างนั้น จะให้กินน้ำในสายก็อ้าปากไม่เป็น กินน้ำในสายก็ไม่อ้าปาก มาทางนี้ มาทางนี้ มากินทางนี้เลย กินทางนี้นะ มาทางนี้ มาทางนี้ โอ้ย รู้แล้ว หิวแรง หิวแรง อ่ะ กินเลย กิน กินเลย โอ้ย ว่าอุตส่าห์จะหัดสักหน่อย อยากจะให้กินกับสาย จะได้ทันสมัยหน่อย ตูลูก็กินไม่เป็น น้ำมาแล้วครับ น้ำมาแล้ว น้ำมาแล้วจ้า ไหลไม่ทันเลย สงสัยจะ อ้าว หิวแรง หิวแรง ฟ้าวกินเด้อ นี่ครับ หลับตามุยมุย หลับตามุยมุยเลย กินน้ำ กินน้ำ น้ำไหลบ่ทัน เพราะว่า วันนี้กว่าจะไหลจริงๆ ก็ไปเช้าก็ไหลอยู่นะครับ ก็เลยว่าอยากจะให้เขาหัดกินกับสาย แต่ก็ยังเหมือนเดิมเนาะถ้ามันต้องมีคนสองคนอีกคนหนึ่งขึ้นไปอยู่ด้านบน คนหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ เขาเห็นเราถือ ตะขอถืออะไรเนาะ เขาก็ลงคงเลยไม่กล้ากินกับปาก นะครับ เราก็ต้องถือเนาะเพราะว่ามันยังไงล่ะ ถ้าเราไม่ถือก็เหมือนกับว่าอย่างว่าแหละเขาก็ยังจับไม่เป็นอะไรไม่เป็น ยังทำอะไรไม่เป็น เลยนะครับ ฉะนั้นก็เลยต้อง ค่อยเป็นค่อยไปนะคิดว่าคงจะไม่นานเกินรอนะครับคิดว่าคงจะไม่นานเกินรอ เพราะว่า จะต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆตูลูจะต้องอยู่กับ สิ่งแวดล้อมได้ แบบช้างเชือก อื่นที่เขาอยู่ได้นะครับที่เขาทำได้เราก็ต้องทำได้เนาะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยตอนนี้ก็มาอยู่กับเรา3 เดือนกว่าแล้ว ตูลูก็มีพัฒนาการขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ยังไม่เก่งแต่ก็พอเป็นไปบ้างนะครับเป็นนู่นเป็นนี่ไปเรื่อยๆเนาะ แต่ยังไม่เก่งแต่เราก็จะพยายามทุกอย่างนะครับ พยายามทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตูลู ทำได้เหมือนช้างเชือกอื่นนะครับ เพื่อที่จะให้ทำได้เหมือนช้างเชือกอื่นแล้วก็ ค่อยเป็นค่อยไป จากเมื่อก่อนอะไรก็ไม่เป็นเนาะ ตอนนี้ก็เป็นไปหลายอย่าง อย่างเช่นสวัสดีเอ่ย นะครับออกเสียงเอ่ยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาไม่มีมาอยู่กับเราก็เริ่ม มีพัฒนาการขึ้นเห็นช้างเชือกอื่นเขาทำได้ตูลูก็อยากทำให้เหมือนช้างเชือกอื่นๆเขา แล้วความจำก็โอเคอยู่พอใช้ได้อยู่นะครับไม่ถึงขั้นว่าดีเลิศแต่ก็โอเคอยู่ คือเขาทำอะไรได้กิน ได้ของรางวัลได้ของชอบเขาก็จะทำ แต่จะต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะเพราะว่าโอ้ ของพวกนี้ไม่ใช่ของง่ายๆนะครับโดยเฉพาะฝึกหัดช้างนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลย เนาะ ขนาดคนนี่พูดบอกสอนกันได้ ก็ยังยากอยู่เลยอันนี้เราพูดกัน ก็ยังว่าเนาะ ก็มีรู้บ้างไม่รู้บ้าง ทำได้แค่นี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับบางเชือกก็ถ้า ควานไม่ค่อย มีเวลาไม่ค่อยได้ฝึกได้หัดก็บางทีก็อยู่จนเฒ่าจนแก่ไปเลยก็มีเยอะแยะนะครับมีเยอะแยะ ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างนี้ก็มีเยอะแยะ แต่ของเรานี่ก็พยายามนะครับพยายามเรื่องเก่งไม่เก่งแต่ก็ความพยายามนะทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยหัดไปเรื่อยๆ นะครับ ฝึกไปเรื่อย หัดไปเรื่อย ก็มีแววนู่นนั่นนี่นะครับ เพราะว่าเนาะ ช้างใหญ่ไม่ใช่ของง่าย <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป น้ำไหลไม่ทันนะครับ ก็จะกินน้ำเยอะอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็กินไป 6 นาทีแล้ว กินน้ำ แต่รู้สึกว่าตูลูนี่กินน้ำจะไม่ค่อยเยอะนะ แต่เป็นพ่อเสกนี่จะกินเยอะมากนะครับ น้ำ ตูลูก็กินอยู่แต่ว่าไม่ค่อยเยอะ ไม่ค่อยเยอะ เขาอาจจะชินเกี่ยวกับเรื่องกินน้ำหรือเปล่า เพราะว่าบางทีที่เขาอยู่เนาะ อาจจะมีน้ำไหลมาตลอด เขาก็กินทีละนิดทีละหน่อยอะไรประมาณนี้ แน่ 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 อาบน้ำให้ตัวเอง อ่ะ แน่ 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 ห้ามเล่นนะตูลูเอ้ย เดี๋ยวเปียกนะ เดี๋ยวแฉะที่อยู่นะ ครับ แน่ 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 อิ่มแล้ว คงอิ่มแล้วเนาะ คงอิ่มแล้วนะครับ ถ้าอิ่มแล้วก็เล่นประมาณนี้แหละ อิ่มแล้วใช่ไหม เอาละ ถ้าอิ่มแล้วก็เอาแค่นี้นะครับ เราจะเปิดน้ำใส่ถังไว้ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ตูลู ทุกท่านทุกคนครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ตูลู สวัสดีครับก่อนแล้วลูก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสวยๆ ด้วย สวยๆ ด้วย ครับผม สวัสดีครับ